ท่านผู้มีเกียรติครับ เวอร์ชันนี้ผมไม่ได้ร้องเอง ผมได้รับเกียรติจากศิลปินวัยรุ่นที่ยังคงอยู่ในดวงใจเราเสมอ ท่านยังเป็นวัยรุ่นเสมอ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ คุณวินัยพันธุรักษ์ครับ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงเดินเร็วไหม เดินเร็วเดินเร็วสบาย
อาจะเป็นแขกรับเชิญของบอมจนอาอายุ110 ปี
โอ้โห <laughs> จะอยู่ยังไงไหวนะครับ
<laughs>
แต่ว่าจะบอกท่านว่า ผมเนี่ย รักเขานะครับแล้วก็ตั้งแต่โทรไปหาบอกว่าอยากจะให้มาร้องเพลงด้วยก็ยินดีเลยนะครับยินดีเพราะว่าสมัยก่อนมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่เป่าแซกโซโฟน นะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้เขาไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อาอู๊ดพรชัยวงศ์ชีพ
ถูกครับสมัยก่อนดูนะครับก็ไม่เจอเขาละ
ผมเนี่ยมีมือแซกโซโฟนคืออาอู๊ดพรชัยวงศ์ชีพอดีตวง Fantasy Five
โอ้โหสุดยอดวงสมัยก่อน
อาอู๊ดตอนผมลำบากอ่ะอาอู๊ดแกช่วยเหลือผม พอผม เริ่มจะมีชื่อเสียง ก็เลยดึงอาอู๊ดมาอยู่ด้วย
โอ้เดี๋ยวน่ารัก
อาอู๊ดก็เลยสบายขับ Honda Prelude นะครับ
<laughs> น่ารัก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  ครับ
วันนี้เราอยู่ตรงนี้กับวันสีเทาจะถูกถ่ายทอดโดยคุณวินัยพันธุรักษ์ศิลปินแห่งชาติท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นฝีมือแต่งของบอมนะครับครับเชิญรับฟังครับ
ก็อยู่ห่างกันอย่างนี้ ยิ่งคิดถึงเธอมากมายห้ามใจยังไงไม่หายมันมีแต่เธอ บอกใจต้องเข้มแข็ง ท่องไว้ในใจเสมอ จะนานเท่าไรก็ยังรอเธอไม่เปลี่ยน ก็อยากจะผ่านคืนนี้อยากข้ามคืนอันยาวนานจะดับความทรมานนี้ได้อย่างไร ลมก็พาเหน็บหนาวปวดร้าวลึกๆข้างใน เธอก็คงรู้ได้ว่าใครคอยอยู่ ฉันไม่กล้าหรอกฉันไม่กล้าหรอกอยู่อย่างไรหัวใจ ในวันที่มันเดียวดายอย่างนี้ ความเข้มแข็ง มันเริ่มจะอ่อนแรงลงทุกที ในวันสีเทาเทา วันที่ไม่มีเราอยู่ตรงนี้ ก็อยากจะผ่านคืนนี้ อยากข้ามคืนอันยาวนาน จะดับความทรมานนี้ได้อย่างไร ลมก็พาเหน็บหนาว ปวดร้าวลึกๆข้างใน เธอก็คงรู้ได้ว่าใครคอยอยู่ ฉันไม่กล้าหรอกฉันไม่กล้าหรอกอยู่อย่างไรหัวใจ ในวันที่มันเดียวดายอย่างนี้ ความเข้มแข็ง มันเริ่มจะอ่อนแรงลงทุกที ในวันสีเทาเทา วันที่ไม่มีเราอยู่ตรงนี้ ฉันไม่กล้าหรอกฉันไม่กล้าหรอกอยู่อย่างไรหัวใจ ในวันที่มันเดียวดายอย่างนี้ ความเข้มแข็ง มันเริ่มจะอ่อนแรงลงทุกที ในวันสีเทาเทา วันที่ไม่ มีเราอยู่ตรงนี้ ในวันสีเทาเทา วันที่ไม่มีเรา อยู่ตรงนี
วินัยพันธุรักษ์
้
ทำไมบอมเก่งอย่างนี้นะครับ ฉลาดที่ เอาอะไรที่มัน เป็นกระแส ตอนนี้มันอะไรมันเทาๆอยู่บ่อยๆนะครับจะได้ฟังอยู่บ่อยๆ <laughs> จะจับเอามาเป็นเพลงนะครับแล้วเพลง
อาครับไม่ได้แต่งมาจากสแกรมเมอร์ครับไม่ใช่
แต่ว่าผมฟังดูแล้วนี่มันเป็นเพลงที่
มันฟังเศร้าฮะ
มันแปลก
ครับ
แยกออกไปแล้วดนตรีดีไซน์ออกมาเนี่ยมันมีความไพเราะแล้วฟังเนี่ยผมโหลดผมส่งไปให้เพื่อนๆหลายๆคนฟังนะเขาบอกใครว่าแต่งเนี่ยวะ เขาบอกใครว่าแต่งรู้จักไหมสินเจริญนะบอม สินเจริญรู้จักไหมอ๋อ เขาบอก วันนี้ขอแสดงความยินดีนะครับเพื่อเราให้ความสุขกับแฟนคลับของเรานะครับผมเองก็ ยังเวียนว่ายเท่าที่ตราบที่ยังขับรถไปไหนมาไหนได้อยู่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจขอบคุณครับครับครับผมยังแข็งแรงขับรถได้ร้องเพลงได้แล้วก็จะไปทุกที่ผมไม่ค่อยขัดใจใครนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปก็จะมีเพื่อนๆพี่น้องๆเยอะแยะที่รักใครกันอย่างบอมนี่ก็รักมาก
ขอบพระคุณครับ
<laughs> ขอบคุณบอมขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่มีความสุขนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อาครับ อาครับ
ครับผม
เราถ่ายรูปกับแฟนๆหน่อยเราจะยืนหันหน้าอย่างนี้ฮะ
เอาดิเอาดิ เอามาเลยมาเลย
แล้วก็ประกรณ์อยู่ไหนวะ ประกรณ์ จะถ่ายตรงนี้
เดี๋ยวผมมีเห็นมือเบสคนหนึ่งที่เป็นชาวเนเธอร์แลนด์นะครับ
ไทส์ไทส์
ไทย
Hi ไทส์
<laughs> เขาเป็น
ไทส์
ชาวต่างชาติที่มีความ สามารถมากนะครับ
Put the photo together.
เล่นเบสก็ไม่ใช่เบสธรรมดานะเป็นเบสที่ไม่มี
Less.
fretless ครับเหมือนจาโค เหมือนสมัยก่อนครับมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนอยากให้เกียรติเขานะเขาอยู่เมืองไทยมา 20 ปีแล้วก็รักคนไทยแล้วก็มี ลูกอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ถ่ายไหมครับเชิญครับ ครับเชียร์ <laughs> ขอเสียงปรบมือนะครับให้เกียรติครับให้เกียรติ
เอาล่ะประกรณ์รับหน่อยถ่ายรูป photo together
Have to take photo.
take the photo.
Have to take photo with me, okay? โอเคครับ This way. <laughs> เย้ โอเคขอบคุณครับ Thank you ขอบคุณมากขอบคุณครับ